สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์สุดสดใสของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ และที่เรากำลังยืนอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ Kawaii World นั่นเองค่ะ นี่ ไม่คุ้นกันใช่ไหมคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเดินผ่านจุดนี้ตลอดเลยนะ ตรงนี้ก็คือ Candy Land ค่ะ ทุกคนก็น่าจะจำได้กันใช่ไหม หลังจากที่เราไปสืบข้อมูลมา อัปเดตครั้งหน้าเราก็ไปเจอกับภาพภาพนี้ค่ะทุกคน เป็นภาพของ Big Game นะคะ ที่เขาปล่อยออกมาล่าสุดเลยค่ะ เขามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ นี่เลยนะ ทั้งหมด สี่ ตัวนี้นะคะก็คือเจ้าเจลลี่ค่ะทุกคน เหมือนจะเป็น Jelly Bear เลยนะคะ แต่ไม่ใช่ค่ะ เป็น Jelly Cat Jelly Panda Jelly Pig แล้วก็ Jelly Corgi ค่ะ สัตว์เลี้ยงทั้งหมด สี่ ตัวนี้นะคะกำลังยืนอยู่ใน Candy Land แห่งนี้เลย เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าอัปเดตรอบหน้าเนี่ย จะมีทางเข้าไปใน Candy Land อะไรตรงนี้หรือเปล่า น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะ ถ้ามันเข้าไปได้ทุกคนคิดว่ามันจะเข้าไปตรงไหนได้บ้างคะ นี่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 มันจะมีประตูที่เข้าไปในช็อกโกแลตตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นฝั่งไหน เราก็เลยสันนิษฐานนะคะว่าการอัปเดตรอบหน้าเนี่ยน่าจะมีการอัปเดตของ Kawaii World Part สาม ซึ่งมันก็เป็นที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีการอัปเดต Kawaii World ไปถึง สอง รอบแล้วค่ะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะคะ ซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะคะ นอกจากที่มันจะเป็นเจลลี่แล้วเนี่ย มันยังมีผลไม้ด้านในนะคะ ที่มีเป็นลักษณะของแต่ละตัวด้วยนะคะ นี่นะคะ เจ้าคอกี้ตัวแรกนะ ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นส้มค่ะ แบบนี้เลยนะ มีชิ้นส่วนของส้มอยู่ด้านในจริงๆนะคะ แล้วก็เจ้าแคทนะคะ ก็จะมีชิ้นส่วนของเลมอนด้วยค่ะ มองเห็นเข้าไปด้านในเลยนะ น่ารักมากๆนะคะ ส่วนเจ้าแพนด้าตอนแรกนะ เราเห็นเป็นองุ่นนะคะ แต่ว่าอิโมจิที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นรูปหัวใจสีน้ำเงิน แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้านในของเขาเป็นอะไรกันแน่นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ เราก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสีม่วงมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนี้ในรูปมันเป็นสีน้ำเงินนะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะคือเจ้าหมูนั่นเองค่ะ เจ้าหมูนะคะ ด้านในของเขาก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เขาก็ใส่อีโมจิเป็นสตรอเบอรี่มาด้วยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเจ้าหมูค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานเช่นกันนะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่ปล่อยออกมาเนี่ย มีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ ซึ่งจำนวนเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคลากับ Exclusive Egg มากๆ ซึ่ง Exclusive Egg ครั้งล่าสุดนะคะ ก็ปล่อยออกมาแล้วถึง สอง สัปดาห์ด้วยกันนะ เราคิดว่าน่าจะมี Exclusive Egg Pack ใหม่มาได้แล้วนะคะ นี่นะคะ น่าจะมาแทนตัวนี้เลยนะ Exclusive Crystal Egg นะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะใช่หรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าเป็น Exclusive Egg จริงๆ ทุกคนอยากให้ตัวไหนเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ แล้วก็อยากให้ตัวไหนเป็นไททานิกคะ นี่จริงๆนะเรารู้สึกว่าถ้ามันจะแหวกแนวไปอีกนิดนึงเนี่ย เราอยากจะให้เจ้าหมูเป็นสัตว์เลี้ยงไททานิกมากๆเลยนะคะ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะ แต่ถ้าเป็น Exclusive Egg จริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมายืนที่ Candy Land แห่งนี้นะคะ เอาละค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะ เราก็มีข้อมูลจากเจ้าพิญญาต้ามาด้วยค่ะ มีการปล่อยภาพ egg ใบใหม่นะคะ ซึ่งเขาเขียนว่า Egg Fiesta นะคะ คิดว่าน่าจะมีพิญญาต้า Part ทู ด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็หน้าตาของไข่ใบนั้นนะ ก็เหมือนกับพิญญาต้ามากๆเลยค่ะ เพียงแต่ว่ามีลักษณะที่เป็นดอกไม้เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่เลยนะ เราเอารูปให้ดูเลยนะคะ และก็เป็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าพิญญาต้าแคทมีคนเปิดได้น้อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะ นี่นะคะ เจ้าพิญญาต้าแคทเนี่ยมีคนเปิดได้เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด ตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งแตกต่างกันกับอัปเดตครั้งที่แล้วนะคะ ที่เป็นเจ้าบันนี่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าบันนี่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเปิดยากแค่ไหนเนี่ย เจ้าบันนี่ก็ยังปล่อยมาถึง ห้าหมื่นสามพัน กว่าตัวเลยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเจ้า Fiesta Egg เนี่ยจะทำให้เราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ หรือว่าทำให้เรามีโอกาสได้เจ้าพิญญาต้าแคทมากขึ้น อันนี้ก็ต้องรอลุ้นดูอีกทีค่ะ ซึ่งข่าวข่าวรอบนี้ก็ปล่อยมันน้อยมากๆจริงๆค่ะ เราไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้เล่นที่ให้เราได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่มากขึ้น หรือว่าจะกักสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ไว้แบบนี้นะคะ และก็เป็นที่น่าสังเกตมากๆเลยนะคะว่าพิญญาต้าตัวใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสน้อยมากๆเลยค่ะ ที่เราจะได้สัตว์เลี้ยงเจ้าฮิวพิญญาต้า เราพยายามเปิดมาแล้วนะคะ เปิดหลาย map แล้วก็เปิดแทบจะทุกรอบเลยนะ ก็ยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวดีๆเนี่ย เราก็เอาไปรวมเป็น Dark Matter เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแล้วกันนะคะ นี่นะ เราเอาสัตว์เลี้ยงที่เป็นเจ้าชิวาวานะคะ มารวมเป็น Dark Matter เรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาจะพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เจ้าชิวาวานะคะ ตอนนี้นะคะพลังของเจ้าชิวาวาเนี่ยสูงกว่าเจ้าสปริงกิฟฟินเนี่ยเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ต่างกันไม่มากเลยค่ะ คิดว่าน่าจะขายได้ราคาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดพิญญาต้าได้เยอะก็ตามนะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงที่ได้มาก็เป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดามากเลยนะคะ สัตว์เลี้ยง shiny ก็ยังออกมาไม่เยอะเท่าไหร่เลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าสัตว์เลี้ยงที่มาใหม่รอบนี้เนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เจ้าเจลลี่นะ รู้สึกว่าลักษณะตัวของเขามันจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมชอบมากๆเลยนะคะ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ